คุณผู้ชมเมื่อกี้เราเพิ่งพูดกันถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยนะคะ คือก่อนหน้านี้มันก็มีปัญหาหาซื้อยากใช่ไหมคะ แล้วหน้ากากอนามัยเนี่ยปรากฏว่ามันสร้างปัญหาอย่างหนึ่งคือสภากาชาดไทยเขามีปัญหาเรื่องของโลหิตมันจะหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนไปบริจาคก็น้อยเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือหลายคนกังวลกันว่าไปบริจาคแล้วเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากโควิดหรือเปล่า ปรากฏว่าทางสภากาชาดไทยก็พยายามที่จะแก้ปัญหาค่ะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือนะคะ จากทางด้านของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะเขามีการตัดเย็บหน้ากากอนามัยผ้า 3 ชั้นเลยนะคะ แล้วนำไปมอบให้กับสภากาชาดไทย เพื่อที่จะได้นำไปแจกจ่ายให้กับคนที่มาบริจาคโลหิตค่ะ คือ 35,000 ชิ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมอบให้กับใคร คนที่ไป บริจาคโลหิตช่วงนี้โลหิตหรือว่าเลือดในคลังเนี่ยมันเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงศ์ ก็มีการส่งมอบหน้ากากอนามัยผ้าหนา 3 ชั้นเลยนะคะ ให้กับท่านรักษาการผู้อำนวยการสำนักจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปบริจาคโลหิตกันด้วยนะคะคือก่อนหน้านี้มันเป็นปัญหาไง
ซึ่งทาง ใช่ไหมคะหลายคนก็กลัวไงไม่มีหน้ากากจะไปยังไงอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งทางสภากาชาดไทยก็เลยประสานขอความร่วมมือกับกรมพัฒนาชุมชนค่ะเพื่อจัดหาหน้ากากอนามัยโดยมีกลุ่มสตรีนะคะตัดเย็บเสื้อผ้าจาก 76 จังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ
ที่ ประสบปัญหาด้านสุขภาพอยู่ในประเทศเราก็ดี
ที่มีความสามารถในการตัดเย็บหน้ากากอนามัยชนิดผ้ามีความหนา
มีการแพร่ระบาดของ
3 ชั้นนี่พี่จอยต้องส่งคุณแม่ไป
ไวรัสโควิด
นะคะความหนาเนี่ย3ชั้นเลยสามารถซักแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกค่ะอีกทั้งยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยขณะเดียวกันการส่งมอบหน้ากากอนามัยครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในภาวะวิกฤตนะคะจะได้ร่วมกันต่อสู้โรคร้ายในครั้งนี้
19 ไวรัสโควิด นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความเครือข่ายพี่น้อง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ แล้วก็พี่น้องส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วย
ผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยกันนะคะ
ทางสภากาชาดไทยอยู่แล้วการเรื่องของโลหิต
ค่ะก็นี่แหละค่ะเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นแล้วดูสิเวลาแถลงข่าวก็ต้องนั่งห่างกันด้วยแบบนี้
สภากาชาดไทย ไม่ว่าเรา
ค่ะ
นะคะปฏิบัติตาม
จะอยู่ที่
ระยะห่างทางสังคม
เข้ารับ